ครับขั้นตอนในการปลูกลำไยของน้าอู๊ดนะครับเนาะขั้นแรกก็เริ่มต้นการขุดหลุมปลูกอ่าน้าอู๊ดมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
อ๋อเริ่มแรกก็ขุดหลุมครับแล้วก็ จะหา ปุ๋ยจากใบลำไยครับ
ครับ
มาผสมดินนะ
อืม
เอามากบตามที่ตอน
ขุดหลุมนี่ต่อหลุมหนึ่งนี่เขาต้องขุดลึกเท่าใดกว้างเท่าใดครับ
ผม ขุดนี่ประมาณ ห้าสิบเซนครับ
อ๋อความลึกห้าสิบเซนแล้วความกว้างนะครับ
กว้างก็ประมาณนั้นสี่เหลี่ยมครับ
กว้างห้าสิบ อ่าลึกห้าสิบกว้างห้าสิบนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ ขุดเสร็จแล้ว อ่าเราก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอก
คุยครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนาะ
ครับ
ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับอ๋อใส่ต้นหนึ่งนักก็ครับหรือว่าปริมาณหรือว่าแล้วแต่
ต้นหนึ่งประมาณ อืม หกเกินทางสีนะฮะ
เกินถังสีถังสีอันใหญ่นะครับ
อ่าคือทางสีได้สองต้นนะฮะ
อ๋อครับ ถังสีหนึ่งจะได้สองต้นเนาะเราก็เอารองพื้น
ครับ รองพื้น
รองพื้นเสร็จ
แล้วก็ดินกบ
แล้วก็ดินเอาต้นใส่แล้วก็ดินกลบเนาะ
ครับ
อ่าการคัดพันธุ์ของน้าอู้นี่มีวิธีการคัดคัดต้นพันธุ์อย่างไรบ้างครับในการจะเอามาปลูก
อ๋อที่มาปลูกนี่ก็คือ อันนี้ก็ไปสั่งเปิ้นต่อนะที่สวนเปิ้น
ครับ
ตอนนั้นก็ เจ้าของมันบอกว่าบ่เคยได้ล่าสารนะเนาะ
ครับ อ๋อต้องเลือก เอ่อต้นที่บ่ค่อยได้ใส่สารเพราะเพราะอะไรอย่างครับผม
ครับก็จะ ก็พอดีพอดีใบอย่างเปิ้นมันสีสมสมบูรณ์ดี
กิ่งตอนมันจะสมบูรณ์กว่าเนาะ
ครับสมบูรณ์ครับ
อ๋อเลือกพันธุ์ พันธุ์ที่น้าอุ๊ดปลูกตอนนี้ในสวนนี่มีพันธุ์อย่างห้องครับ
เป็นอีดอยอย่างเดียว
กี่ดออย่างเดียวเนาะ
แต่แต่แปลงนี้อีดอยอย่างเดียวครับแต่อีกแปลงนี่ผสมกันหน่อย
อืม ผสมมีอย่างห้อง
สีชมพู
สีชมพูเอามาปลูกสวยนะครับเนาะ แต่ละพันธุ์นี่การปลูกก็เหมือนกันหมดนะครับเนาะมาต่างกัน
เหมือน เดียว
ครับ
ที่การปลูก
วิธีระยะห่างช่วงปลูกเนาะจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งนู่นใจระยะห่างตัวไหนครับ
ประมาณ ของผมนี่ ประมาณสิบสองเมตรนะฮะ
อ่า จากจากต้นนี้ไปถึงต้น
ครับ
ประมาณถึงเหรอครับ
ช่วงช่วงยาวนี่สิบสิบสอง
สิบสองเซนหรือว่าสิเออสิบสอง
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรนะครับอ๋อจากจากนี่ไปถึง
สิบเมตร สิบเมตรกับห้าวา
อ๋อสิบเมตรนะครับ ห้าวา
ครับ
ส่งห่างเนาะ
และและอีกช่วงหนึ่ง มันจะสั้นกว่านี้ประมาณแปดเมตร
ครับ อ๋อ แล้วอย่างการปลูกนี่ในช่วงที่ลำไยต้นต้นน้อยนี่เราก็ปลูก พืชผัก
พืชผักแซมครับ <laughs>
แซมไปตัว ก็คืออันนี้ก็จะเป็น ช่วยเสริมรายได้เราระหว่างที่ลำไยต้นน้อยนะครับเนาะ
ครับก็เหมือนเราต้องรดน้ำ
ครับ
ในตัว
อืม แล้วอย่างการปลูกของ ตู้นี่คือการการวางแนวลำไยนี่ มีการ ปลูกอย่างนะซับวางหรือว่าปลูกเป็นแถวครับ
ครับ คือจะปลูก สลับ
สลับกันก็คือว่า ระหว่างแนวนี้ กับแหม แหมแหมฟากก็จะปลูก
มันจะบัดตรงกัน
จะบะตรงเป็นแถวขวางกันไปเนาะ
ครับ
ก็จะต้องซับซับวางกันนะครับเนาะ อ๋อ ระหว่างระหว่างแปลงนี้กับแปอ่าแถวนี้กับแถวนี้จะต้องซับวางกัน
ครับมันปลูกเหมือนคล้ายๆ
ให้มันอยู่ระหว่างกัน
อย่างว่า ลูกเต่าเป็นตาห้านะ
อ่าครับเหมือนตาห้าลูกเต๋าเนาะ
<laughs> ครับตาห้า ครับตา
ตรงตรงนี้มันจะช่วยอย่างไรห้องครับ
คือ ถ้าเป็นถ้าพุ่มมันทรงพุ่มนี่มันจะ มันจะบัดตรงกันนะครับ
ครับ มันจะบะจนกันทรงพุ่มมันจะบะจนกันมันจะมีเนื้อที่ซึ่งทรงพุ่มมันอยู่ได้นะครับ
ครับมันบัดจนครับ อยู่อยู่รอบทุกด้าน
อืม และอย่างลำไยต้นน้อยนี่เนาะ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยเรามีวิธีดูแลให้น้ำมันอย่างไรครับ ของนักวุฒิ
แต่ช่วงหน้าน้ำนี่ ถ้าหน้าแล้งนี่คือตลอดครับ
ทุกวัน
บัดมาทุกวันครับ ถ้าฝนมาตกอย่างนี้ก็ประมาณ สี่วัน
อืมสี่วันต่อครั้ง
ครับประมาณสี่วัน
ของนักวุฒิในสวนนี่ใช้ระบบสปริงเกอร์หมดเนาะ
ครับสปริงเกอร์แต่ช่วงมัน
อ๋อ
มันน้อยนี่ก็ถ้าผมได้ปลูกผักปลูกอย่างนี้ก็ ต้องใจอัน ไอ้เป็นประเภทนั้น บัวนะหดครับ
ครับ ถ้าหน้าแล้งนี่สี่วันครั้งเนาะแต่ถ้าหน้าฝนก็บ่ต้องบ่ต้องได้ใส่
ครับ หน้าหน้าฝนนี่ครับ
อ๋อ เราก็ปลูกผักแซมไปตัวนะครับเนาะ
ถ้าปลูกผักแซมนี่เราบ่ต้องละมัน
เพราะมันก็กินน้ำจากผักอยู่แล้ว
ครับเพราะผักนี่ต้องบางครั้งรดทุกวัน
แต่ถ้าหน้าแล้งนี่ถ้าบ่ได้ต้องสี่วันต่อครั้งหนึ่ง
ครับ ยังต่ำในสี่วันละ
การใส่น้ำในช่วงเวลาไหนจะดีที่สุดครับ
ช่วงเย็นนะครับดีนะ
ช่วงเย็นเนาะ
ครับ
อ๋อ ใส่น้ำจะใส่ช่วงเย็นประมาณกี่โมงเป็นต้นไปครับน้ำวุฒิใส่
ถ้าจะเริ่มฮดนี่ประมาณห้าโมงนะ
ห้าโมงเย็นหดไว้นะครับเนาะ
ครับ มันก็สะดวกนะคนฮดเลย
ครับ ระยะเวลายังเริ่มปลูกแล้วมันจะให้ผลได้
เราก็
ใช้เวลาประมาณกี่ปีไปครับ
ประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีเนาะ
ครับ
อย่างลำไยต้นน้อยนี่จะต้องดูแลปุ๋ยดูแลอย่างตัวก็ครับช่วง
ดูแลครับแต่มันบันนักก็ได้
ต้นน้อยนี่ใช้ใช้ปุ๋ยอย่างไรครับ
บางครั้งก็ เป็นประเภทไนโตรเจนนักนะครับ
ก็จะเป็นสูตร
สองห้าเจ็ดเจ็ด
สองห้าเจ็ดเจ็ด อ่าอย่างต้นน้อยๆที่เริ่มใส่นี่ โอ้จะเริ่มใส่เมื่อมันอายุตัวใดขึ้นไปครับ
อันนี้ผมถ้าเวลามันจะ คือมัน ถ้า มันติดอะครับบนห้องมันติดนะ
อ๋อคือเริ่มเห็นลำไยว่ามันเริ่ม
เริ่มจะแตกยอดเนี่ย
เริ่มแตกยอดอาจจะถึงจะเริ่มใส่
จะเริ่มใส่แต่ใส่บันนักเลย
ใส่ประมาณต้นหนึ่งต้นหนึ่งตัวไหนครับ กิโลบะเกินกิโลบะถึงก็
บ่ถึงครับ
สักกำสองกำ
กำนี่นี่นักไปอยู่
กำอย่างนี้นักไปอยู่นะครับอ๋อบันบันนักขนาดนั้นเนาะ
ครับ ครับถ้านักบ่ได้ครับตายเหมือนกัน
ครับ อืมก็คือห้ามห้ามเกินหนึ่งกำมือเนาะ
ครับ เพราะต้นมันแตก
ครับ
หากมันอ่อนอยู่เนาะ
อ๋อครับสูตรนี้ใส่ไปใส่ไปก็มีสูตรนี้แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ผสมไปตัว
ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ยัง
ถ้าเขาหว่านพักนี่มันก็กิน
กินไปตัวเนาะ
ครับ
อย่างระยะน้อยนี่ เขาจะสังเกตอย่างได้ว่าเออมันควรจะได้ปุ๋ยละหรือว่า เขามีระยะเวลาทุกเดือนกาหรือว่า ดูตามความสมบูรณ์
ถ้าใบมันแก่นะเขาก็ต้องใส่
อ๋อก็คือ
ครับ
สังเกตอย่างไรครับว่าใบมันแก่ครับนู้นครับ
อ๋อใบมันจะเข้มแบบนี้
อ่าไหนลองลอง
เนี่ยเนี่ยครับแบบแบบแบบต้นนั่นเลย
อ๋อก็คือถ้า
ครับ
ถ้าสีใบเริ่มเข้มขึ้นหลังจากมันแตกยอดแล้วเนาะ
ครับ
แตกยอดเสร็จคือลำไยมันก็จะสลับกันเนาะ
ครับถ้าเขาใส่ช่วงนี้นี่ กว่ามันถ้ามันเดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่มาเลยนะถ้าได้
อืมก็คือ
ฮับปุ๋ย
คือตั้งแต่ที่มันแตกยอดใหม่ใบมันก็จะสีอ่อนๆจะอี้นะครับเนาะ
ครับ
สีอ่อนๆเสร็จ แล้วมันก็จะเริ่มแก่มาแก่มา
จะเริ่มแก่มาเป็นไหมเนี่ยครับ
ถ้าเริ่มแก่มาประมาณนี้ก็ควรจะเริ่มบำรุงปุ๋ยละ
เริ่มใส่ครับทำลงปุ๋ย
เอ่อใส่ปุ๋ยรอบนี้ เสร็จแล้วก็เว้นไปก็ดูมันแตกยอดใหม่
ครับ
ถ้าใบแตกยอดใหม่มันเริ่มแก่ก็ก้อยใส่ปุ๋ย
ใส่ใส่ข้าง
เอ่อ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วยังถ้าเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ใส่ได้ตลอดก็ครับดูครับ
ครับถ้าเรามีใส่ได้ตลอด
อ๋อไม่ได้กำหนดนะครับเนาะ
ก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยไม้นี่เราต้องมักต้องอย่าง
ครับ ในการเตรียมดูแลน้ำก็จะเป็น อ่าอย่างนี้ในการเริ่มต้นนะครับเนาะ
ครับ
ล้าง ครับ